2. การวิเคราะห์ที่ตั้งโครงการ สำหรับหัวข้อนี้อาจารย์อ้างอิงข้อมูลจากอาจารย์เดชาบุญค้ำนะคะ สามารถจำแนกออกเป็น 3 ปัจจัยค่ะ 2.1 ปัจจัยทางกายภาพ 2.2 ปัจจัยทางวัฒนธรรม 2.3 ปัจจัยทางสุนทรียภาพ เรามาดูรายละเอียดของแต่ละหัวข้อกันนะคะ 2.1 ปัจจัยทางกายภาพ สามารถจำแนกออกเป็น 7 หัวข้อค่ะ 1. ลักษณะธรณีวิทยา 2. ลักษณะภูมิประเทศ 3. ลักษณะอุทกวิทยา 4. ลักษณะดิน 5. ลักษณะพืชพันธุ์ 6. ลักษณะสัตว์ประจำถิ่น 7. ลักษณะภูมิอากาศ เรามาดูรายละเอียดกันค่ะ